ขอบคุณมากๆต้องบอกว่าจริงๆเฮียไม่ใช่คนเล่าสนุกหรอกครับแต่ว่าเฮีย
อาครับ
ได้พบกับผู้ใหญ่ที่เก่งๆมาหลายคนนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องนี้เฮียบอกนะครับว่าเทคนิคหลักๆเนี่ยเฮียได้มาจากอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมล หลายท่านอาจจะเคยได้ยินท่านเป็นสื่อมวลชนชั้นครูเนี่ยนะฮะ เคยเจอท่านที่งานตัดสินรางวัล การทำสารคดีอาจารย์สมเกียรติแกบอกแบบนี้ครับบอกว่าคนไทยเวลาทำสารคดีอะครับ ชอบทำแบบเกิดแก่เจ็บตายผมถามอาจารย์แปลว่าอะไรครับ
อืม
เราชอบเรียงตามลำดับเวลาครับวิทย์ นะฮะ
อาครับ
แกบอกคุณสังเกตดิเวลาถ้าเป็นหนังฝรั่งมันทำนะครับมันจะเอาจุดที่เร้าใจที่สุดเป็นจุดแรกเสมอ
อืมๆครับเฮ้ยจริงเลย
นะฮะ ผมลองยกตัวอย่างนะฮะ <coughs> สมมุติเราดูหนังเรื่อง Saving Private Ryan ถ้าเป็นคนไทยทำนะติ้งต่างนะเริ่มต้นจากอะไรครับ ครอบครัวของไรอันมีพี่น้องทั้งหมด5คนพี่ชาย4คนไปสงครามแล้วตาย ไรอันถูกกองบัญชาการส่งไปยังเมืองนี้ จากนั้นพ่อแม่ไรอันมีความรู้สึกเสียลูกชาย4คนเจ็บพอแล้วเลยทำให้จ่ามิลเลอร์นะครับไปตามหาตัวไรอันเพื่อจะส่งกลับนะครับ แต่ฉากที่1ของ Saving Private Ryan เป็นไงครับพี่จำได้ไหม ไม่รู้อิโหน่อีเหน่เลยนาวิกโยธินแม่งเปิดประตูมาปั๊บแม่งลงไปสู้กับนาซีครับ
อืมครับ
คือยังไม่รู้เลยนะแม่งยิงตายห่าไปก่อนนะฮะ คนแม่งตายกันเพียบเลยนะฮะโดยที่ไม่รู้ว่าไรอันแม่งคือใคร
ครับ อืม
และยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า พระเอกแม่งคือจ่ามิลเลอร์เนี่ยแม่งมาจากไหนและแม่งทำอะไร
อืม
แต่คืออะไรครับดึงอารมณ์ร่วมคนก่อนครับ
ครับ อืม
เหมือนเราดูเรื่อง Gladiator ครับ โผล่มาเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องไปเริ่มที่เยอรมนีนะฮะพื้นที่เนี่ยผมต้องบอกกันว่าดูเรื่องนั้นด้วยความสนใจฮะพื้นที่ตรงนั้นน่ะคือวินโดโบนาคือเวียนนาในยุคปัจจุบัน
อืม
นะครับก็ดูแต่ฉากแรกครับมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหมันเร้าอารมณ์มากเลย เหมือนกันครับอย่างเวลาเล่าเนี่ยเฮียจะพยายามพูดเสมอทุกตอนที่ทำอ่ะถ้าเกิดว่าเราทำตามลำดับเวลา
ครับ
มันอาจจะไม่สนุกครับ
อืม
แต่เฮียใช้แบบนี้เราเริ่มต้นเนี่ยอย่าง <coughs> เฮียขอเล่าอย่างกรณีของล่าสุดเนี่ยเฮียทำเรื่องของอลันเทอริงเคยได้ยินชื่ออลันเทอริงไหม
ครับ
บิดาแห่งคอมพิวเตอร์นะฮะ
อืมครับ
ถ้าสมมติเฮียพูดว่าอลันเทอริงเป็นคนที่เกิดขึ้นที่บริเวณแมนเชสเตอร์จากนั้นต่อมาเขาไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์จากนั้นเขาไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยพรินสตันโดยในปี 1938 แม่งเบื่อไหมครับเบื่อครับ
ครับ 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 <chuckles>
แต่เฮียเปลี่ยนครับ เฮียจะเริ่มต้นบอกว่าบนโลกนี้มีแอปเปิลบรรลือโลกเนี่ยอยู่4 ลูก
อืม
ลูกที่1แอปเปิลของอดัมใช่ไหมฮะ ลูกที่ 2สโนไวท์
อืมครับ
ลูกที่3 แอปเปิลนิวตันครับ
อืม ครับ
ลูกที่4แอปเปิลยุคปัจจุบันแอปเปิลอะไรครับ
แอปเปิลคอมพิวเตอร์ครับ <chuckles>
แอปเปิลสตีฟจ็อบส์ครับ ถูกต้องครับ
อา
แล้วสังเกตป่ะครับแอปเปิลสตีฟจ็อบส์เป็นสีอะไรครับรุ่นที่1
สีรุ้งครับใช่ไหม
ถูกต้องครับ ก็เลยมีคนไปถามสตีฟจ็อบส์ว่า เขาทำแอปเปิลเป็นสีรุ้งเพราะเขาระลึกถึงอลันเทอริงหรือเปล่า เพราะอลันเทอริงเป็น
อืม
homosexual
อืมครับ
และอลันเทอริงตายเพราะว่ากินแอปเปิลกัดไปหนึ่งคำที่มีเคลือบไซยาไนด์
อืมครับ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเฮียจะเริ่มต้นเล่าเรื่องอลันทิวริงด้วย Apple ของสตีฟ จ็อบส์ครับ
ครับโอ้ดูน่าสนใจขึ้นมาทันที
คนก็สนใจว่านักวิทยาศาสตร์
<chuckles>
ที่เป็น homosexual เขาทำอะไร จากนั้นเฮียจึงเข้าไปว่าเขาถอดรหัสเครื่อง
อืม
Enigma ด้วยวิธีการอะไร
อืม
นะครับ
ครับ
กับหลายๆตอนเลยเฮียก็จะต้องเริ่มต้นอย่างล่าสุดตอนนี้ประวัติศาสตร์8นาทีที่เฮียทำคือเรื่องของราชวงศ์ฮันโนเวอร์ถ้าเฮียพูดว่าประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฮันโนเวอร์ เบื่อป่ะ
เบื่อครับ <chuckles>
แล้วเกี่ยวอะไรกูวะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเฮียพูดว่าโอ้พระเจ้าจอร์จ คนก็สนใจว่าเฮ้ยเราได้ยินคำว่าพระเจ้าจอร์จอันนั้นคนละอย่างนะอันนั้นประเภทแบบว่าโฆษณาขายของโอ้พระเจ้าจอร์จหน้าท้องแบนราบเลยอันนั้นก็อย่างหนึ่ง
<laughs> ใช่ ครับ
แต่เฮียพูดว่าพระเจ้าจอร์จที่เราเคยได้ยิน
อืม
ทั้งหมดมีกี่องค์เพราะว่าพวกนี้ก็ชอบมี running number นะฮะ
อืมครับ
ไม่เหมือนจักรพรรดิจีนถูกไหมฮะก็จะมีชื่อรัชสมัยที่แตกต่างกันแต่ของฝรั่งเนี่ยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดมีอยู่8องค์ พระเจ้าหลุยส์มี 16องค์พระเจ้าจอร์จมี6องค์ถูกป่ะฮะพอเราเริ่มต้นด้วยอะไรที่คนคิดว่าเฮ้ยแม่งน่าสนใจว่ะ
ครับ
แล้วจากนั้นเราจึงค่อยเริ่มตบเข้ามาเรื่องเพราะฉะนั้นการลำดับ เรื่องของเหตุการณ์ว่าอันไหนจะเล่าก่อน อันไหนจะเล่าทีหลัง
อืม
ไม่ต้องเล่าแบบเกิดแก่เจ็บตายนะฮะมันก็คงจะสนุกแหละอันนี้ก็เฮียคิดเองนะเฮียอาจจะสนุกคนเดียวก็ได้
ครับ อืมๆ
แต่ว่าก็จะพยายามที่จะทำให้รายการประวัติศาสตร์8นาทีเฮียมันมีโมเมนตัมด้วยการที่ว่าเอาสิ่งที่คนอาจจะอยากรู้ที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
มาเป็นสิ่งแรก
ครับ
แทนที่ว่าจะเรียงตามลำดับเวลาของมันไป เหมือนเฮียพูดถึงเรื่องของเดี๋ยวจะมีนะฮะตอนประวัติศาสตร์ของ Bauhaus เคยได้ยิน Bauhaus ไหม
อืมครับ
เป็นโรงเรียนออกแบบที่มีอายุแค่14ปีนะฮะแต่เฮียมั่นใจว่าบ้านของคนในปัจจุบันจะต้องมีเฟอร์นิเจอร์ของ
อืมน้อยมาก
Bauhaus 1ชิ้น
ครับอืม
ก็จะเล่ามาว่าประวัติศาสตร์ของไอ้โรงเรียน14ปีเนี้ย มันทำอะไร
ครับ
นะครับเป็นคำถามที่ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าจริงๆเฮียเรียนรู้มาจากคนอื่นตลอดเลยนะ
อืม อืมครับ
มันเหมือนกับการทำคลิปสักคลิปเนี่ยเหมือนเราทำหนังนะครับเราจะทำหนังเรื่องนี้ยังไงให้สร้างโมเมนตัมให้ได้ต่อเนื่องแต่ว่าอย่างว่าของคนนี้ก็
อืม
เฮียจะสนุกคนเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮียทำเสมอคือดูซิว่าคนที่เขาติดตาม คลิปของเราพอดแคสต์ของเราเนี่ยเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรข้อมูลเราสมบูรณ์แบบไหมถ้าไม่สมบูรณ์แบบเติมตรงไหนถ้าเกิดว่า
อืม ครับ อืม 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 ครับ
มีแนวไหนที่คิดว่าดีกว่าเพิ่มเติมเราก็ใส่เข้าไป
อืม
นะครับ
ครับ